ดิวอริสราเผยโมเมนต์พ่อสามีแจกอั่งเปาในวันตรุษจีน เป็นคุณแม่สาวสวยที่มักจะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเอง ผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่ตลอดสำหรับสาวดิวอริสรา ที่หลังจากเธอคลอดลูกชายน้องไซลัส ก็ทำให้ชีวิตของสาวดิวนั้นแฮปปี้มากขึ้นทุกวัน แถมทางด้านสามีอย่างเซบาสเตียนลี ก็ยังหลงลูกชายสุดๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ดิวยังได้เดินทางไปประเทศไต้หวันบ้านเกิดของสามี และจะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 2 เดือน ก่อนที่จะกลับประเทศไทย ซึ่งหลังจากที่ถึงไต้หวันดิวก็ยังอัปเดตภาพลูกชายรัวๆ และในช่วงเทศกาลตรุษจีนดิวยังไม่พลาดที่จะจับน้องไซลัส แต่งหล่อใส่ชุดกี่เพ้า เตรียมตัวต้อนรับอั่งเปา และดิวยังได้เผยคลิปลง IG Story ขณะที่คุณปู่คุณย่ารับขวัญลูกสะใภ้พร้อมกับมอบอั่งเปาซองโตให้กับหลานชาย ในช่วงเทศกาลตรุษจีน งานนี้ต้องบอกเลยว่าพ่อแม่สามีนั้นรักและเอ็นดูหลานชายมากๆ แถมยังเอ็นดูสาวดิวกันสุดๆ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านครอบครัวของสามีดิว เป็นครอบครัวที่น่ารัก และให้การต้อนรับเธอและลูกชายเป็นอย่างดี การันตีจากโมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ